จริงๆอ่ะคือเรากินแบบเหมือนน้ำจิ้มนะทุก
หมดเลย
เอาวาซาบิอีก
คนอันเนี้ยจริงๆ
สวัสดี
ครับ
ไม่ต้อง ไป
เอาวาซาบิอีกครับ
3 2 1ไป
ลงทุนมากกับสกิ
เฮ้ยมันเริ่มชินแล้วลิ้นแบบว่าเฮ้ยเราปรับตัวได้แล้วเฮ้ย
อร่อยละสิ
ให้บอกให้แม่มึง
กินวาซาบิเต็มช้อน2ช้อนหน่อยครับ
สุดท้ายแล้วนะใครโดนมาอีกขออนุญาต ให้มันน้อยลงกว่านี้แล้วกัน
วาซาบิหนึ่ง
กินวาซาบิครึ่งช้อนเพื่อเปิดต่อมรับรส
เฉยๆก็กินได้ไปครึ่งช้อน
2 1 2 2 2 4และ
นำวาซาบิมาทาคู่เพิ่มความเสียว
โปรเจคเตอร์
เอาตรงนะความเสียวพ่อมาซะน้องกูแค่แดกกูยังแสบ
เบี้ยเป็นช้อนเลย
วา
คอ
เหรอ
ซาบิหลอดไม่ถึง50 บาทแต่เอามาทำคลิปรับยอดได้ 100,000 บาทหัวการลงทุนจัดเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
เดี๋ยว ถ้า
CK ยังต้องเข้ามาศึกษาเม้งเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเม้งการตลาด
100,000 บาทในไลฟ์เดียวนะกูไลฟ์แค่วันเดียวกูพอแล้วแค่นั้นแหละพ่อมึงสิไลฟ์วันเดียวได้100,000เพียวๆไปเลยครึ่งช้อนไป
การซ่อม
เริ่มปรับตัวแล้ว กูออกอาการปะกูแสดงอาการปะ
ผมไม่กินนมไม่ต้องกินนม
ว่ากูไม่แสดงอาการนะเมื่อกี้